เกรทวรินทรเทียบชัดๆ เทปที่สร้างกับร่างที่เป็น แต่เจอบอยปกรณ์โฟกัสผิดจุด ขึ้นแท่นเป็นพระเอกอารมณ์ดีสำหรับเกรทวรินทรปัญหาการ และมักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาเสิร์ฟให้อมยิ้มตามกันอยู่เสมอ ล่าสุดเกรทวรินทรได้นำภาพของตัวเอง มาเปรียบเทียบบุคลิก ระหว่างหน้าจอกับหลัง พร้อมเขียนแคปชั่นว่า เทปที่เราสร้างร่างที่เราเป็น ซึ่งพอหลายคนเห็นก็อดไม่ได้ที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่นเพราะภาพเบื้องหลังนั้นก็คือหนุ่มเกรทกำลังนั่งแยกผ้า เพื่อที่จะนำไปซักนั่นเองค่ะ แต่ว่างานนี้เพื่อนรักอย่างบอยปกรณ์ก็ได้เข้ามาเขียนข้อความที่ทำเอาต้องโฟกัสผิดจุดว่า เอาจริงๆเลยนะ ไม่เหมือนตั้งกล้องถ่ายเลยสักนิดเดียว เรียกยอดไลค์จากแฟนๆได้อย่างกระหน่ำเลยทีเดียวค่ะ